ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุป Channel ครับ ก็ยังอยู่กันในเกม GTA 5 นะครับ หรือ Grand Theft Auto 5 นะครับ กับ EP นี้ EP ที่ 4 ครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอ ต่อจาก EP ที่แล้วด้วยนะครับ ก็ใน EP ที่แล้วลาม่าครับ ได้ทำการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไซเมียนสั่งให้เรา ไปยึดมานะครับ แล้วก็หายไปเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับลาม่าได้ทำการส่งข้อความ มาหาเราครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการเช็คข้อความสักเล็กน้อย ข้อความนะครับ เนื้อหาประมาณว่า ตอนนี้ลาม่ากำลังไปตกลงธุรกิจอะไรบางอย่างครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาครับ หมายความว่าตอนนี้ ถ้าเราไปทำภารกิจของไซเมียนเนี่ย เราน่าจะต้องลุยเดี่ยวไปนะครับ ไม่มีคู่หูอย่างลาม่าเนี่ยมาช่วยแล้ว ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอทำการปิดโทรศัพท์ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมจะ เล่น ในแต่ละ EP เนี่ยตามภารกิจที่ เขียน ตามบทเว็บบทสรุปนะครับ บทสรุป .com แต่ว่าใน EP นี้ครับอาจจะขอทำการสลับสักนิดนึง เพราะเนื่องมาจากว่าตอนนี้เนื้อเรื่องเนี่ย ที่ต่อจากการที่ไซเมียนให้เราไปเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็จะเป็นภารกิจของไซเมียนขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดู ภารกิจต่อไปครับ ก็จะเป็นของไซเมียนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ทำการ ปัก ตัว waypoint นะครับ เพื่อทำการไปรับภารกิจหลักกันต่อ ก็ภารกิจอันนี้นะครับ อย่างที่บอกไป แฟรงกินจะได้ทำเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น จะไม่มี ลาม่าเพื่อเรามาช่วยละ ก็ตรงนี้ผมจะไม่รอช้านะครับ ไปรับภารกิจที่ไซเมียนกันเลย ก็ตรงนี้ขับรถไปน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจุดที่เรา ถ้ายังจำกันได้นะครับ ใน EP ที่แล้ว เราเนี่ยมาทำการนัดเจอลาม่าที่ สถานที่หนึ่งก็คือร้านล้างรถนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วร้านล้างรถเนี่ยมันก็อยู่ ข้างหลังบ้านของแฟรงกินนั่นเอง ก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ โชว์รูมของไซเมียนให้เราทำการขับรถเข้าไปด้านในเลยตรงนี้ครับ จุดนี้เลย แล้วก็เวลานะครับจะเปลี่ยนเป็นเช้าอัตโนมัติ ครับ
You're a racist.
นายมันพวกเหยียดเชื้อชาติ
What? You don't like me because you think that I am an Arab.
สินะ อะไรนะ นายไม่ชอบฉันเพราะคิดว่าฉันเป็นคนอาหรับ
What? No.
ไม่ คุณพูดเรื่องอะไร ไม่ใช่อย่างนั้น
Excuse me. That boy.
ขอโทษนะไม่เดี๋ยว
I am his mentor.
เด็กคนนี้
I am so proud of you.
ฉันเป็นที่ ปรึกษาเขาน่ะ ฉัน ภูมิใจในตัวนายมาก
What do you mean, mentor? Don't worry about that.
ที่ ปรึกษาหมายถึงอะไร ไม่ต้องสนใจเรื่อง นั้น
Okay, so what you got for me?
แล้วคุณมีงานอะไรให้ผมทำ
James DeSanta.
เจมส์เดอะ ซานต้า
Some kid.
เด็กที่เคยซื้อรถของเราไปเขา
He's already late on his payments, and I have this bad feeling
จ่ายเงินช้า แล้วฉันก็ รู้สึกแย่
that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments.
หากรถเสียหายไปมากกว่า นี้ มากกว่าผลตอบแทนที่ฉันได้ในรถคัน นั้น แปลรถคืนมาซะ
Just go and get it. The house is on
น่าจะอยู่ที่
Hampstead off Eclipse.
Hampstead of Eclipse
It's an SUV.
รถ SUV
Some Rockford Hills daddy's boy nonsense.
พ่อคนเด็กคนนั้นเหมือนจะไม่สนใจ อะไรเลย
Don't worry about it.
ไม่ต้อง เป็นห่วงเรื่องนั้น
Try to bring the car back in good condition, huh?
เอา รถกลับมาในสภาพที่ดีด้วย เข้าใจไหม
Got you. Don't worry about it.
เข้าใจแล้วครับ
It's so good to see you, my boy.
ไม่ ต้องห่วงเรื่องนั้น เยี่ยมมากแล้วเจอกัน
Hey, good luck in
ขอให้โชคดี
law school, huh?
ที่โรงเรียนกฎหมายนะ
So,
โอ้คุณเคนเนตคุณต้องการทำ
Mr. Kenneth,
เรื่องกู้เลยหรือเปล่า
were we financing?
เอาละครับ ตอนนี้เป้าหมายต่อไปของเรามาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นถ้าใครยังจำกันได้นะครับ เด็กอ้วนๆที่เราเคยเจอใน EP แรกๆนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญครับ ครั้งนี้ EP นี้ภารกิจนี้นั่นคือเป้าหมายของเรานะครับ คือการไปยึดรถ SUV ครับ จากที่เด็กคนนั้นเนี่ยได้ทำการซื้อไป แล้วก็แน่นอนครับอย่างที่ผมเคยบอกคือไซเมียนเนี่ยทำธุรกิจที่ค่อนข้างจะไม่โปร่งใสครับ ก็คือทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นพวกสัญญาพวกดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะทำให้คนซื้อไม่สามารถผ่อนรถต่อไปไหวครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัดไปคุยกับไซเมียนสักครู่นะครับ
Hey, did you change your mind?
อย่าบอกนะว่าคุณเปลี่ยน ใจ
When I discover that you betray me, perhaps.
อาจจะถ้าฉันรู้ว่านายหักหลัง
I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
ฉันได้ยินมา ว่านายเอา มอเตอร์ไซค์ของฉันไปใช่ ไหมพนักงานดีเด่น
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
เดี๋ยวก่อน ครับเจ้านาย ผมกับลา ม่าจะเอามาไปคืนคุณครับไว้ใจ ได้ โอ้แน่นอน
Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
เราจะคุยเรื่องนี้กันอีกทีตอนที่นาย เอารถ SUV คืนมาได้แล้ว ดูจากเอกสาร
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
แล้วบ้านนี้มี โรงรถที่ล็อกอยู่ นายต้องเข้า จากทางในบ้าน เท่านั้น ทำไม ไม่มีงานง่ายๆ
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
ให้ผมทำบ้างเลยเจ้านาย
Do not talk to me about easy, you thief.
อย่าพูดเรื่อง นั้นกับฉันข้าหัวขโมย โอเคครับ มาต่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้รู้ครับว่าเด็กผู้ชายที่ซื้อรถไปเนี่ยจะมีความสำคัญเป็นตัวละครสำคัญขนาดไหน เดี๋ยวเราคอยติดตามพร้อมกันเลยนะครับ ตรงนี้ใกล้จะถึงแล้ว ก็จะเห็นว่าเป็นบ้านในแถบคนมีตังค์นะครับ ก็จอดตรงนี้ครับ มีจุดเหลืองๆให้จอด ภารกิจต่อไปคือการหาทางเข้าบ้านนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ ไปเลย ก็เราจะเห็นว่ามีคนมาทำสวนนะครับ ให้เรากดค่อยๆย่องเข้าไปด้านในนะครับ ก็ตรงนี้ใช้ความอดทนสักเล็กน้อยครับ แล้วก็จัดการครับเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องหาทางเข้าไปในบ้านนะครับ ก็จุดที่เราจะสามารถเข้าไปได้นะครับ รถเนี่ยจะจอดอยู่ในโรงรถด้านในตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นรถ SUV สีเหลืองนะครับ ก็จะเห็นว่าบ้านล็อกหมดเลย เราจะมีทางเข้าที่เราสามารถเข้าได้นะครับ จะอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ จะเป็นรถของคนทำสวนนะครับ แต่ว่าเราสามารถปีนขึ้นไปได้ครับ
That's just because you have a massive gaper, bitch.
ก็เพราะว่าเธอชอบของใหญ่ไง นางล้าน
Fucking homo, you're dead.
แกมันไม่ตายดีแน่ ไอ้ตุ๊ด
Dad! He said I had a massive...
พ่อ จิมมี่ ว่าหนูว่านางล้าน
Jimmy called me a bitch!
You tried to knife attack me?
ใช้มีด สิวะไม่มีใครเล่นสาย stealth เลยไอ้โง่เอ้
No one creeps on the J-Dog, my niggas.
ย ก็จะเห็นว่าพี่กับน้องครับกำลังทะเลาะกันอยู่ให้เราค่อยๆย่องไปนะครับ
Oh my god, seriously?
โรงรถเนี่ยจะ อยู่ทางด้านล่างครับ
My brother is such a homo.
แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นฉากสำคัญนะครับ
Thank you, coach.
จะเห็นว่าแม่ของเด็กสองคนครับกำลังจูจีกับชายอีก หนึ่งคนที่
You're a real pro, Mrs.
เป็นโค้ชสอนเทน
DeSanta. A real pro.
นิสนะครับ ตรงนี้คือฉากเด็ดเลยครับ
Now, you're a great student. Now just loosen up those hips.
นี่ครับ
Okay, like this?
Yeah, loosen them up.
โอเคครับตามนี้นะครับ
There you go.
ตรงนี้ผมจะไม่ขอแปล
And follow through. Perfect.
บทสนทนานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ตัวปมเนื้อเรื่องมันจะไปถูกเฉลยใน EP ต่อๆไปครับสำหรับในเรื่องของแม่หรือภรรยาของเจ้าของบ้านแห่งนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นภารกิจตอนนี้ให้เราทำการขับรถกลับไปหาไซเมียนครับ ซึ่งดูเหมือนว่าภารกิจนี้น่าจะราบรื่นนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอารถมาได้แล้ว แล้วก็คุยกับไซเมียนครับ
Hey, Simeon, I got the ride, man.
เจ้า นายครับผมได้รถมาแล้วกำลังขับกลับไปที่ร้าน
I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
ถ้านายเอารถมาได้จริงๆ ฉันจะได้ สามารถขายมันได้ เลยก่อนหมดวันนี้ โอเคครับ หลังจากคุยเสร็จแล้วตรงนี้ผมขับอย่างเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็สังเกตฉากในรถนะครับ มีผู้ชายหนึ่งคนโผล่ขึ้นมาจากเบาะด้านหลังครับ
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
นี่คือปืนกึ่งออโต้ขนาด 9 มม. ที่จะใช้ยิงเข้ากะโหลกของแก
Huh? Don't look around.
อย่ามองไปทางอื่น ขับไปเรื่อยๆ
Just keep driving where you're going.
ไปให้ถึงที่ที่นายจะ ไป
Hey, come on, man. This was a repo job.
เฮ้พี่ ชาย งานของผม คือการทวงของ
Guy was behind on the fucking note.
คืนนะแล้วมันก็ระบุไว้ในเอกสารแล้วด้วย
Unlikely, considering my son just got the car.
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
And looking at the way you're going about this, my guess,
ลูกชายของ ฉันเพิ่งได้รถ มา ฉันว่านายกำลัง เล่นตุกติกอยู่
you're working a credit fraud.
นะ
A credit fraud?
เล่นตุกติกงั้นเห
Be serious, dude.
รอ เอา จริงดิ
I just worked the fucking repo.
ผมแค่ทำงานทวงของคืนเท่านั้น
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
งานฉันจะขอบคุณมากถ้านายทำตามคำสั่งโดยไม่ถา มมากเรื่อง
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
บางทีวัน หนึ่งเราอาจจะนั่งกิน เบียร์ด้วยกันก็ได้ แล้วฉันจะสอนให้รู้ว่าโลกที่ แท้จริงมันเป็นยังไง
Who gives you the slip?
ใครเป็น คนออกเอกสาร
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
พ่อค้ารถ เขาชื่อไซเมียน
So this businessman, he look legit to you?
เยทา เลียน นักธุรกิจเหรอ
Look, man, this just between him and your fucking son.
นายว่าเขาทำถูกกฎหมายไหม ล่ะ ผมไม่รู้หรอก มันเป็นเรื่องของเขากับลูกชายของคุณนะ
Don't worry. Me and Mr.
ไม่ต้องห่วง
Yetarian,
ฉันกับคุณเยทาเลียนต้องมีอะไรเคลียร์กันนิดหน่อย
we'll work this out.
สรุปว่าแต่ละภารกิจนะครับ ไม่มีภารกิจไหนราบรื่นเลยครับ รอบนี้โดนตัวเป้งเข้าไปเลยครับ ใช่แล้วครับ อีกหนึ่งตัวเอกของเรานั่นเองก็คือไมเคิลนะครับ มาคอยดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกหลังจากนี้
Hey, man, it's just up here.
เฮ้พี่ ชายถึงแล้ว
Okay.
โอเค ห
Stop the car.
ยุดรถ
Pull up.
ดึงเบรกมือ
That the place?
ที่นั่นใช่ไหม
Yeah, this the place, man.
ใช่แล้วครับที่นั่นแหละโว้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 ขับรถเข้าไป
Go. Drive into it. Right through the fucking window.
เหยียบให้มิดแล้วชนกระจกเข้าไปเลย
And fast. I'll put 2 rounds in the back of your skull
หรือ ไม่ก็มีสัก รูสองรูที่หัวแก
and do it myself.
ฉันจะเจาะกะโหลกแกเอง
Man, you can't be for real.
เอาจริงดิพี่ชาย
I look like a fucking joke to you.
แกเห็น ว่าฉันตลกหรือไง
Man,
โธ
fuck my life, man.
่ มันเกิดบ้าอะไรกับฉันวะเนี่ย
Fuck.
เอาละครับ เราไม่มีทางเลือกนะครับ ทำตามคำสั่งของ
Come on, kid.
ไมเคิลครับ ตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เหยียบให้มิดแล้วพุ่งชนกระจกร้านไปเลยครับ Cutscene โอ้ shit แฟรงกิน
Franklin!
แกทำบ้าอะไรเนี่ย
Mr.
คุณไซเมียนครับ
Simeon, it's not exactly how it looks.
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะ เลือดของฉัน
I always trump big for a job well done.
มักจะสูบฉีดในตอนที่ทำงานใหญ่ เสมอ
Get out of here, kid.
เอานี่แล้วออกไป
You motherfucker!
ไอ้บ้าเอ้ย เราก็จะตัดเข้าฉากต่อสู้นะครับ
Simeon
ตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กดต่อยไปเลย บัวครับ ตรงนี้ มาบางอาจมาลูบคมไมเคิลของเราได้ เข้า cutscene ครับ
You recognize this car?
แกจำรถคันนี้ได้ไหมฮะ
Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
แกว่ามันคุ้มค่าอย่างที่แก ต้องการไหม
You fucking racist.
นายเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติ โดนเข้าไปหนึ่งดอกครับ
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work or it's worth 5 grand a month.
ฉันจะบอก อะไรให้นะ ฉันฝึกร่างกาย อย่างหนักก็เพราะสิ่งนี้ หวังว่ามันจะคุ้มค่านะ ปั้งอีกหนึ่งดอกครับ เขาตกลงในสัญญากู้ยืม เขาเซ็นแล้ว
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
อ๋อเหรอ แล้วมีระบุ หรือเปล่าว่าสามารถ บุกรุกบ้านของฉัน ได้ ฉันไม่รู้
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit.
เด็กนั่นอาจจะเป็นพวก โง่ แต่แกมันเป็นพวกหลอกลวง
Ugh. Don't make me have to come back here.
แล้วอย่า ให้ฉันต้องกลับมาที่นี่อีกนะ อย่างรอเลยครับไมเคิล แล้วก็ระบบนะครับจะบอกเราว่าเราสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้เพื่อเพิ่ม damage นะครับในการต่อสู้ ก็เรียบร้อยนะครับ จบไปอีกหนึ่งภารกิจครับ กดดูรายละเอียดขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์สีเงินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ เราสามารถใช้ตัวละครตัวใหม่ก็คือไมเคิลได้แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับใน EP นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ